อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ
นำไปทำอะไรดีคะ
ตอนนี้เราจะเอาไปทำเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มนะครับ
โอ้ดกมากเลยนะคะ
เรา จะแปรรูปเป็นมะม่วงหาวแช่อิ่ม
แปรรูปเป็นแช่อิ่ม
แช่อิ่ม
เราจะต้องเลือกลูกแบบไหนคะ
ลูกใหญ่ๆสีแดง
เข้ม
เข้มๆมีสีขาวปนในลักษณะแบบนี้
อ๋อ
มีสีขาวสี
อันนี้คือพร้อมที่จะนำไปแปรรูปได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ก็
แต่ก็จะมีหนามเยอะหน่อย
เก็บลำบากหน่อยเนาะ
ลำบากหน่อย
โอ้โหไปยันยอดเลย ตอนนี้ฟ้าก็ ร้องใหญ่เลยนะคะ ฝนกำลังจะมาค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่มาได้เยอะพอประมาณแล้วนะคะ ก็น่าจะพอสำหรับทำแช่อิ่มในวันนี้แล้วนะคะ ลูกที่เราเก็บก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ลูกเขายัง แข็งอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นสีนี้มันจะทำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะนิ่มแล้ว เราก็จะเลือกลูกใหญ่ๆแข็งๆแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็คิดว่าน่าจะพอสำหรับทำ แช่อิ่มในวันนี้แล้วนะคะ ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้มะนาวโห่มาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแช่น้ำเด็ดขั้วออกให้หมด เก็บใบออกด้วยนะคะ เราก็จะคัดเอาแต่ลูกสวยๆเลยค่ะ หลังจากที่เราคัดมะนาวโห่ได้แต่ลูกสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาล้างน้ำจนสะอาด จากนั้นเราก็จะ สงขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแช่กับน้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเกลืออย่างน้อย2คืนค่ะ ส่วนเกลือที่เราจะใช้ในการแช่มะนาวโห่นะคะ ก็จะเป็นเกลือสมุทรนะคะ หลังจากที่เราเตรียมเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาน้ำใส่หม้อนะคะ รอให้น้ำเดือด หลังจากนั้นเราก็เอาเกลือสมุทรที่เตรียมไว้มาเทใส่ลงไปในหม้อ ต้มจนเกลือละลายนะคะ แล้วก็พักไว้ รอให้น้ำเกลือเย็น หลังจากที่น้ำเกลือเย็นตัวลงแล้ว เราถึงจะนำมาแช่ กับมะนาวโห่ไว้อย่างนี้อย่างน้อย2คืนนะคะ เพื่อที่จะได้ลดยางในลูกมะนาวโห่ แล้วเวลาแกะมันก็จะแกะง่ายด้วยนะคะ ยางไม่ติดมือค่ะ วันนี้เราดองมะนาวโห่ 5 กิโล ใช้เกลือทั้งหมด 700 กรัม ส่วนน้ำเราก็กะให้ท่วมมะนาวโห่พอดีนะคะ
หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือไปได้2คืนนะคะ เราก็จะนำมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง ล้างน้ำเกลือออกนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแกะเม็ด มาดูวิธีแกะเม็ดมะนาวโห่นะคะ เราก็จะใช้มีดผ่าตรงกลางลูกนะคะ วนไปให้ชนกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็แกะ แล้วก็แคะเอาเม็ดออก แคะเอาเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นเวลาเราแช่อิ่มไปแล้วมะนาวโห่เรามันจะมีรสชาติขม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเม็ดออกให้หมดนะคะ ให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะ จะสังเกตได้ว่าหลังจากที่เราแช่น้ำเกลือแล้ว น้ำเกลือจะไปช่วยลดยางในลูกมะนาวโห่นะคะ เวลาเราผ่ามันจะไม่มียางติดมือนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาปลายมีดนะคะ แคะเอาเม็ดออกให้หมดเลยค่ะ พอเราแกะมะนาวโห่จนเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาแช่กับน้ำปูนใสที่เตรียมไว้ แช่น้ำปูนใสไว้อีก1คืนนะคะ พอแช่น้ำปูนใสผ่านไปได้1คืน เราก็จะส่งขึ้นใส่ตะกร้า ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแช่อิ่มค่ะ ขั้นตอนการแช่อิ่มมะนาวโห่ เราก็จะมาเริ่มต้มน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ต้มให้น้ำตาลละลายแล้วก็รอพักไว้ให้เย็น พอน้ำเชื่อมเย็นเราก็จะนำมาเทใส่มะนาวโห่นะคะ เราก็จะเตรียมกล่องพลาสติก หรือว่าใครมีหม้ออะไรก็ได้นะคะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ เทให้ท่วมมะนาวโห่นะคะ
ส่วนวิธีต้มน้ำเชื่อมเราใช้น้ำเปล่า 2,000 มิลลิลิตร ต่อน้ำตาลทราย 2,500 กรัม
หลังจากที่เราเทน้ำเชื่อมไปจนท่วมมะนาวโห่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำฝากล่องมาปิดแพ็คให้สนิทนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้อีกอย่างน้อย2คืนค่ะ ผ่านไปได้2คืน เราก็จะเทน้ำเชื่อมออกจากมะนาวโห่นะคะ จากนั้นเราก็จะโรยน้ำตาลทราย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เทน้ำตาลทรายแล้วก็คลุกเคล้าให้น้ำตาลทรายเข้าจนทั่วมะนาวโห่นะคะ
สำหรับมะนาวโห่ 5 กิโล เราก็จะใช้น้ำตาลทรายคลุกเคล้า 1 กิโลค่ะ
พอเราเอามะนาวโห่ที่แช่อิ่มมาคลุกเคล้ากับน้ำตาล เสร็จแล้วเราก็จะนำกลับมาใส่กล่องไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้อีก2คืนค่ะ หลังจากที่เราคลุกน้ำตาลแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้2คืน ก็อย่าลืม คลุกมะนาวโห่นะคะ กลับเอาบนลงล่างนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำตาลมันซึมเข้ากับ เนื้อมะนาวโห่ได้ทั่วถึงนะคะ ความหวานมันจะได้สม่ำเสมอ ผ่านไปได้2คืนนะคะ ตอนนี้ก็สามารถทานได้แล้ว เราก็นำมาแพ็คใส่กล่องนะคะ บรรจุเพื่อที่จะนำไปขายให้กับลูกค้าได้แล้วค่ะ
ส่วนถ้วยที่เราใช้แพ็คมะนาวโห่ในวันนี้ เราใช้ถ้วยขนาด 200 กรัมนะคะ มีฝาปิด แพ็คขายให้ลูกค้าในราคา 25 บาทค่ะ